แค่อยากให้ลูกได้ใช้ของดี ซื้อของให้หน่อยก็ไม่ได้เหรอ
เงินเดือนผมมันพอไหมล่ะ ทางนู้นน่ะโทรมาทวงผมอยู่แล้วยังไม่มีจะจ่ายเลย
คุณคะ คุณทำงานแทบตาย แต่ยังไม่มีเงินจ่ายหนี้อีกเหรอ ฉันแค่ แค่อยาก แค่อยากให้ลูกของเราไม่ได้โตมากับคำว่าไม่มีแค่นั้นเอง
ของเราพอจะช่วยพ่อกับแม่ได้ไหมนะ เออเอ๊ะ
พาขวัญลูกแม่
หนี้บางชนิดก็ไม่ใช่ปีศาจถ้าเธอเข้าใจมัน
นี่ไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปหรอคะ
สวัสดี ยินดีต้อนรับ ฉันคือนางฟ้ามันนี่ และเพื่อนของฉัน พ่อมด WealthMagik
ยินดีที่ได้พบนะ
หนี้ดีก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้เล็กๆ ถ้าใส่ใจดูแล มันจะเติบโตเป็นร่มเงาให้เธอพักพิงในวันข้างหน้าได้ หนี้ที่ใช้เพื่ออนาคต เช่น การศึกษาหรือการสร้างงาน ทั้งหมดนี้คือหนี้ดี
อ้อ แล้วก็มีหนี้เพื่อความมั่นคง เช่นการสร้างที่อยู่อาศัย แต่ถ้าเธอกู้เพื่อซื้อของที่หมดค่าเร็ว การพนัน ใช้จ่ายเกินตัว หรือใช้ตามอารมณ์ ซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย นั่นก็คือหนี้เสีย เหมือนปีศาจที่วิ่งวนรอบตัวไม่รู้จบ
เมื่อเธอรู้จักหนี้แล้ว ก็ถึงเวลาตัดสินใจว่าจะใช้เงินอย่างไร
ว้าว ประตูแรกน่ารักจัง ประตูนั่นจะพาหนูไปที่ไหนหรอคะ
ประตูแรกคือการออม อาจไม่หวือหวาแต่มั่นคง การออมอาจไม่ทำให้เงินโตเร็วขึ้น แต่ช่วยให้เธอพร้อมในวันที่คาดไม่ถึง เริ่มง่ายๆ ด้วยการหยอดกระปุก หรือเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุกครั้งที่ได้มา
ประตูต่อไปคือการลงทุน ให้ผลตอบแทนสูงกว่าการออม แต่ก็มีความเสี่ยงมากกว่าเช่นกัน การลงทุนคือการให้เงินทำงานแทนเรา
แต่ถ้า
เธอกลัวที่จะหลงทาง กองทุนรวมก็เป็นทางลัดที่มีคนนำทางให้
กองทุนรวมคือการที่เธอรวมเงินกับคนอื่น แล้วให้ผู้จัดการกองทุนมืออาชีพนำเงินไปลงทุนในหุ้น ธนบัตร ทองคำ หรือทรัพย์สินอื่นๆ ตามนโยบายของกองทุนนั้นๆ และประตูสุดท้าย การใช้จ่าย ทางนี้ดูง่ายก็จริง แต่หากเธอจ่ายเพราะอารมณ์ หรือซื้อโดยไม่คิดก่อน เธอก็อาจกลับไปหาปีศาจหนี้อีกครั้งโดยไม่รู้ตัว เธอควรจดรายจ่ายไว้ทุกวัน แยกของจำเป็นกับของฟุ่มเฟือย และตั้งงบไว้ล่วงหน้าเสมอ
ออมไว้เผื่อฉุกเฉิน ลงทุนเพื่ออนาคต ใช้จ่ายอย่างรู้ตัว งั้นเราต้องวางแผนให้ดี
การเงินไม่ใช่เรื่องของตัวคนเดียว แต่มันเป็นเรื่องของคนทั้งบ้านที่ต้องเรียนรู้และดูแลร่วมกัน